กราบนมัสการท่านสมณะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะกราบคารวะครูค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะวันนี้ขอโอกาสส่งการบ้านเรื่อง ผิดศีลกินเกินมื้อค่ะเมื่อวานซืนพี่ทำกล้วยอบค่ะพี่ลองทำกล้วยอบ ทีนี้ไอตอนที่ทำน่ะมันเกินมื้อไปแล้วมันเกินเวลาที่เรากินข้าว มื้อหนึ่งของเราไปแล้วค่ะ พี่ก็ลองทำดูพอทีนี้ทำแล้วมันมีกล้วยอยู่สองลูก ทีนี้กิเลสมันอดใจไม่ไหว <laughs> มันบอกว่ามันขอชิมมันน่ากินหั่นมาดูแล้วสีสันกลิ่นหอมเนี้ยมันน่ากินพี่ก็บอกว่ามันก็เกินมื้อแล้วเนาะ มันบอกว่าเอ้ยก็ลองตอนร้อนๆนี่แหละไม่ต้องลองพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันเย็นแล้วเราก็จะแบบไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วว่าไอ้กล้วยที่เราทำเนี่ยพอ ถ้าเราไม่ทำวันเนี้ยมันจะสุกมากไปกว่านี้ ไหนๆเราทำแล้วเราก็เลยลองไปเถอะเมื่อก่อนก็กินเกินมื้อมา วันนี้ขอสักทีนึงอะไรเงี้ยก็ลองชิมดูพี่ก็เลยชิมแต่ทีนี้เวลาชิมแล้วเนี่ยพี่ไม่คายพี่กลืนเลยแล้วพี่ก็ต่อไปจนหมดลูกค่ะคุณรู้มันก็เลยผิดศีลค่ะส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยเวลาเป็นแบบเนี้ย เวลาเป็นแบบเนี้ยนะพออ่านเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเราทำผิดศีลแล้วรู้สึกยังไงครูออ
มันมีสองความรู้สึกว่าหนึ่งคือเราก็นึกไปถึงท่านสมณะที่บอกว่า อย่าทำบาปเพียงเพราะเห็นแก่กินค่ะ อันนี้ข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งมันก็บอกว่ามันทีเดียวมันไม่ได้ทำบ่อย <laughs> เราไม่ได้ทำอาหารแบบนี้บ่อยๆค่ะ มันมีสองอันเนี้ค่ะคุณรู้แต่ว่าอันที่แบบว่า อันที่มันอยากกินนะมันเยอะกว่าค่ะคุณรู้ เรามีอันที่จะมาต้านเราแค่อันเดียว ที่อยาก
ค่ะอ่า แต่ว่าไม่ได้มีแบบว่าไม่น่าเลยไม่น่าผิดศีลเลยอันนี้มีไหม
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะครูรุ พี่ไม่ค่อยโทษตัวเองอะครูรุพี่ชอบไปโทษคนอื่น <laughs> นิสัยมันเป็นแบบนั้น
อ๋ออะไรนะชอบอะไรนะ
<laughs> ชอบชอบชอบโทษคนอื่นไม่ค่อยตีตัวเองอะเวลาทำผิดอย่างเงี้ยพี่ก็นึกอยู่หลายทีนะอีเป็นโรคไม่ชอบตีตัวเองนะผิดแล้วก็จ้างมันเถอะอะไรเงี้ยอย่าไปตีอีกมันจะบอกอย่างนั้น
อืม เอามันเป็นเรื่องที่ดีนะ กิ๊บไม่ได้บอกว่าโทษคนอื่นดีนะเนี่ยฟังให้ถูกนะ ไอ้ที่ไม่โทษตัวเองไอ้ที่ไม่ตีตัวเองเนี่ย เออพูดผิดนะเอาลิควิดลบลบลบก่อนลบลิควิดลบ นะคะ ไอ้ที่ไม่ตีตัวเองอะเป็นสิ่งที่ดีนี่ที่ฟังเนี่ย นะเมื่อกี้ลิควิดลบหมดแล้วนะ ไม่ตีตัวเองเป็นสิ่งที่ดีทำถูกแล้วเออพอเราอยากกินใช่ไหมเออแล้วเราก็อดไม่ไหวแล้วเราขอชิมหน่อยแล้วชิมแล้วมันดันกินเลย นะมาแล้วเรารู้ว่าเราแพ้ความอยากของเราเราเบรกไม่ได้ แล้วเราก็ไม่ตีตัวเองเห็นไหมมันจะมีปัญญาแทรกเข้ามาเห็นไหม ไอ้ปัญญานั่นเนี่ยไม่ตีตัวเองเนี่ยคือปัญญานะ ถ้าขาดปัญญาจะตีตัวเองขาดปัญญานั้นไม่น่าเลย เราผิดแล้วเนี่ยโน่นนี่นั่นแล้วนี่เนี่ยมีปัญญานั้นเลยไม่ตีตัวเองแล้วก็มีปัญญาระลึกถึงท่านสมณะสอนเห็นไหม อย่าทำบาปเพราะเห็นแก่กินนี่ก็คือปัญญา ได้หลังมันได้หลังมาจากที่กินแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือว่าระหว่างกินก็ได้มา
วันนั้นมันก็ก่อนจะกินนั่นแหละค่ะคุณลูก <laughs> แต่มันก็กิน
อ๋อก่อนจะกินแต่ปัญญาไม่พอ
ไม่มองค่ะมันยั่วยวนไอ้ที่ฝีมือตัวเอง
<laughs> เอามันมีปัญญาแล้วนะคะอย่าทำบาปเพราะเห็นแก่กินนี่ปัญญาธรรมะมาบทนั้นบทนี้มาแล้วไหลเข้ามาแล้วแต่ว่ากิเลสไหลมากกว่า กิเลสแรงมากกว่ามันเลยกินนะคะดังนั้นเนี่ยเอาฝึกต่อไปนะคะเราจะได้ชัดเจนขึ้นว่าโอ้ความอยากเราเยอะไว้เฮ้ย ความอยากเราเยอะไว้เฮ้ย เรายอมรับความจริงตามความเป็นจริงว่าเรายังมีความอยากเยอะอยู่ มันจะเจริญขึ้นพอเรารู้ว่าอยากเยอะอยู่จะยากอะไรแล้วก็สู้ต่อนะคะ ประเด็นคือให้พี่น้องอ่านให้พี่น้องรู้ว่าฉันยังอยากเยอะอยู่นะกับไอ้อาหารเรื่องนี้อาหารชนิดนี้อาหารประเภทนี้ ให้อ่านเข้าไปอยากมากอยากน้อยอยากปานกลางหรืออยากเยอะหรือจะอยากดีหรือไม่อยากดีอ่านรายละเอียดตรงนี้นะคะ พออ่านรายละเอียดตรงนี้จะมีทีนี้ก็ดึงปัญญามาสอนมันจะทำให้เราเจริญได้แต่ถ้าคุณไม่อ่านนะ จบกัน นะคะดังนั้นอ่านเข้าไปนะคะดีแล้ว นะทำต่ออ่านรายละเอียดลึกเข้าไปอีก นะคะ พอเราอ่านรายละเอียดลึกเข้าไปเนี่ย ในระหว่างที่เราอ่านน่ะเชื่อไหมในระหว่างที่เราอ่านเนี่ยมันจะเบรกเวลาที่จะไปกินได้รู้เปล่า เพราะเรามัวแต่อ่านอยู่ถ้าเราไม่มัวอ่านเราไปกินเลยถูกไหมอ่ะถูกไหมทุกคน ถ้าไม่อ่านเลยนี่มันไม่ทันได้อ่านมันกินเลยมันเลยไม่รู้เรื่อง อยากหรือไม่อยาก ชอบหรือไม่ชอบไม่รู้เรื่องกินอย่างเดียวรู้อีกทีนึงเสร็จกิเลสแล้วแต่ถ้าพี่น้องมัวแต่อ่านอยู่เหมือนที่กิ๊บบอกเนี่ยเป็นไงจะทันได้ไปกินยัง
ไม่ทันได้กินค่ะ
ไม่ทันได้กินแต่กิเลสมันก็ไม่อยากให้อ่านเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ทันได้กิน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยอ่านไปเถอะเนี่ยนะคะอ่านเนี่ยเป็นการพลากด้วยพลากระหว่างผัสสะกับเรานะอาหารก็ตั้งไว้อยู่เราก็อ่านไปนี่คือการพลากระยะเวลาพลากสองในระหว่างที่อ่านเราจะได้เติมปัญญาเรามีปัญญาแล้วมันจะมีธรรมะบทนั้นบทนี้ลอยเข้ามาสอนกิเลส ดังนั้นเนี่ยพี่น้องมีโอกาสจะชนะ แม้สุดท้ายแล้วพี่น้องจะไปเสพก็ตามเถอะ พออ่านเสร็จแล้วในระยะเวลาหนึ่งแล้วไปเสพก็ตามเถอะแต่พี่น้องมีชัยชนะแล้ว ชัยชนะที่ได้อ่านและเรียนรู้จริตลีลาของกิเลสว่ามันอยากมากอยากน้อยเพราะอะไรมันถึงอยากหรืออันนั้นนู่นนี่นั่น และระหว่างเวลาที่พี่น้องวิปัสสนามันจะมีเกิดการพลากคือแยกห่างจากอาหารเหล่านั้นนะมันคือชัยชนะรู้ไหม แม้ท้ายสุดจะไปเสพก็ตามเถอะ มันคือแต้มชนะที่พี่น้องเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆวันใดวันหนึ่งพี่น้องจะชนะเด็ดขาดนะคะ อ้าวเดี๋ยวกินไม่ใช่ห้ามกินนะกล้วยอบกินได้นะกล้วยอบนะคะเป็นกล้วยบริสุทธิ์นะเขาทำเตาอบเห็นไหมเตาอบแบบไม่ต้องใช้เตาอบอ่ะ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเตาอบไม่ต้องเสียเวลาสั่งเตาอบมานะเห็นไหมเขาส่งคลิปมา กล้วยอบโดยใช้แก๊สนั่น จะประยุกต์ใช้เตาถ่านก็ได้นะใครมีเตาถ่าน เห็นไหมอ่ะกิฟลงคลิปไปเห็นเปล่า มันน่าจะกินดีนะ
อร่อยค่ะคุณลูก
ใช่ไหม
ค่ะ
นะพี่น้องนี่คือการประยุกต์กล้วยอบแบบไม่ใช้เตาอบนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีประยุกต์เอา นะไม่ต้องเสียเวลาซื้อมาไม่ต้องเสียเงินทองไปซื้อ นะคะเตาอบ ดังนั้นนี่กล้วยอบกินได้นะไม่ใช่ส่งกันบ้านแล้วคนทางบ้านฟังแล้วกล้วยอบก็ต้องห้ามหรอไม่ห้าม เป็นของอาศัยกินได้ กล้วยอบกล้วยปิ้งอาศัยนะอาศัยได้ตลอดแหละ นะคะไม่ใช่สิ่งต้องห้ามนะคะแต่รายละเอียดของกิเลส ที่มันอยากเนี่ยอ่านเข้าไป เราไม่ได้ล้างกล้วยปิ้งกล้วยอบนะ แต่เราล้างเราฝึกอ่านรายละเอียดของจิต นะคะที่ครูออกำลังฝึกอ่านนี่แหละ เอาใครจะคุยหรือส่งกำลังใจเชิญค่ะ
ค่ะขอโอกาสค่ะไอ้ <laughs> ครูออ เมื่อก่อนนะตอนที่พี่ออนได้ฝึกมันอย่างนี้แหละเพราะว่าหนึ่งเรามากินมื้อเดียวใช่ไหมคะแล้วเราทำอาหารโน่นนี่นั่นบางทีมันก็เวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอที่จะไปทำขนมมันต้องขนมนี่มันต้องออกมาทำต่างหาก <laughs> มันถึงจะได้กินใช่ไหม เออแล้วทีนี้ไอ้กิเลสมันก็เฉโก เออ เพราะว่ามันก็อยากกินนะ มันอยากกินมันก็ต้องทำใช่ไหมแล้วมันก็จะได้ชิมไง เอออันนี้มันก็มันกิเลสของเรานั่นแหละเราก็ยอมรับว่ามันยังมีกิเลสอยู่แล้วก็นั่นแหละทำให้มันกินก็จะไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้กินเยอะมากจนขนาดว่าไอ้ท้องแน่นท้องแข็งอะไรเนาะเออแต่ว่ามันก็ได้ชื่นใจนิดนึงแต่พอทำไปทำไปค่ะเดี๋ยวมันก็เบื่อแหละมันบอกโอ้โหใช้เวลาโน่นนี่นั่นเดี๋ยวมันก็ลืมตอนนี้ มันไม่ใช่ลืมหรอกแต่มันจะไม่อยากจะทำละเพราะว่ามันเอออยากได้ของหวานใช่ไหมเออเราก็ได้เมล็ด ลูกเกดบ้างลูกพลัมบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีความหวานใช่ไหมคะเออก็แทนความหวานมันก็เสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอได้ ไปรอดอยู่มันก็อาศัยได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะไม่ต้องไปปรุง มากแต่ตอนแรกๆนี่บางทีมันก็อยากปรุงเมนูนั้นเมนูนี้แหละตอนใหม่ๆค่ะ มันทั้งมีตัวอวดด้วยนะ คือแบบโอ้โหเห็นเมนูนี้เขาทำแล้วอยากทำเราทำแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอยากลองมันก็มีตัวนี้ด้วยทำแล้วมันก็อยากจะชิมก่อนเผื่อจะให้คนอื่นชิมแล้วมันกินได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย กลัวไปให้คนอื่นกินแล้วเขากินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีตัวพวกนี้ซ้อนเข้ามานะคะกิเลสนะคะอ่านลงไปมันก็จะมีอยู่หลายตัวค่ะ ค่ะ อ่า สู้ๆค่ะครูออ
ค่ะขอบพระคุณค่ะคือวันนั้นน่ะหนูนึกถึงเรื่องการที่จะซื้อไอ้หม้ออบลมร้อนน่ะมันอยากจะซื้อมาหลายครั้งแล้วค่ะแล้วก็เราก็ไม่อยากจะมีของเยอะๆค่ะกลัวว่าเดี๋ยววันหนึ่งมันก็ขี้เกียจทำมันก็กลายเป็นของที่ วางไว้เฉยๆอะไรเงี้ยเราก็ไหนเราลองทำเองดูซิอะไรเงี้ยค่ะแล้วเผื่อจะได้ไปทำให้เด็กในชุมนุมกินอะไรเงี้ยค่ะแต่ทีนี้มันไปผิดเวลาไปหน่อย <laughs> ค่ะกราบขอบคุณคุณลูกค่ะ
เออใช่ค่ะถ้าเราจะดัดแปลงเนาะบ้านเราถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ใช้หม้อของเราแล้วก็เอาถ่านวางข้างบนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะแทนเตาอบอะค่ะ
อ๋อ
อืม
ใช้ถ่านวางข้างบนด้วยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ใช่ถ้าเราใช้เตาถ่านนะเราก็เอาวางไอ้บนถ่านแล้วก็เอาถ่านเนี่ยออกมาเอาวางตรงฝานะคะเอา
อืม
เค้กหรืออะไรของเราที่อยู่ในหม้อเนี่ยคือถ้าเราอยากจะอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ใส่ในหม้อใช่ไหมคะเราฝาปิดแล้วก็เอาถ่านกบข้างบนอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเตาอบได้เหมือนกันค่ะ
อืมดีค่ะขอบพระคุณค่ะคุณลูกเดี๋ยวลองทำค่ะ
ท่านใดจะคุยด้วยหรือมีอะไร จะพูดกับครูออเชิญเลยค่ะเอานิมนต์ท่านสมณะค่ะ
ขอโอกาสค่ะ
เอาเชิญ
ค่ะ ก็เห็นครูออคลิปที่ครูรู้เอาไปลงอะค่ะก็เป็นความคิดที่ดีค่ะวันก่อนเอทำขนมปังก็เหมือนกันค่ะก็มันตอนนั้นมันไม่มีตู้อบอะค่ะเอก็ใช้วิธีอบกับหม้อนี่แหละค่ะก็เข้าไปอบในหม้อก็กินได้เหมือนกันค่ะก็แค่เราคิดแล้วก็เราเปลี่ยนนิดนึงอะค่ะก็ดีค่ะครูออขอบคุณมากนะคะสำหรับความคิดสร้างสรรค์ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบพระคุณพี่เอค่ะเมื่อก่อนหนูเคยลองทำขนมปังเหมือนกันค่ะแล้วก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะทีนี้พอเราไปสวนก้าวเราก็เห็นเขาอบกล้วยกินแล้วก็อยากกินแต่ว่ามันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่เวลากินหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราลองกลับมาใช้ไอ้วิธีที่เราเคยทำกับขนมปังดูดีไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปรากฏว่ามันก็ได้อยู่เพียงแต่ว่าต้องใจเย็น รอแบบเป็นชั่วโมงเหมือนกันค่ะใช้ไฟอ่อนสุดแล้วก็ได้ฝึกเรื่องความใจเย็นไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณพี่เอมากค่ะ
อ้าวสาธุค่ะมีอีกหรือเปล่า อ้าวถ้าไม่มีกับนิมนต์ท่านสมณะค่ะ
ต่อไปนี้พวกเราฟังดีๆแล้วตอบคำถามนะคำถามต่อไปนี้การกินกล้วยแบบไหนเป็นการกินที่โง่กว่าที่สุดก็กอกินกล้วยดิบกับแจ่ว ก็ขอกินกล้วยสุกธรรมดาปอกกินง่ายๆนี่แหละ เออ ข้อคอกินกล้วยบวชชี ข้องอกินกล้วยต้มนะข้อจอกินกล้วยฉาบ ใส่น้ำตาล ข้อชอกล้วยฉาบไม่ใส่น้ำตาลข้อซอเค้กกล้วย การกินกล้วยแบบไหนที่โง่ที่สุด
เค้กกล้วย
พวกเราว่า นะ
จะเค้กกล้วยนะคะท่าน
เออ
เค้กกล้วยค่ะ
โอเคค่ะ
พวกเราลงมติพร้อมเพรียงกันว่าเค้กกล้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออไม่ใช่กล้วยบวชชีนะ เห็นหรือยัง แค่เรื่องกินกล้วยอย่างเดียวนะคนเราก็มีทั้งฉลาดและโง่นะคนฉลาดที่สุดก็คือหนึ่ง กินกล้วยสุกปอกกินง่ายๆนี่แหละธรรมดานี่แหละกินทุกวันนี่แหละนี่ง่ายที่สุดดีที่สุดฉลาดที่สุด
ด้วยสุด
บางทีถ้ามันมากเกินไปกินไม่ทันก็ฉลาดขึ้นมาหน่อยก็แปรรูปด้วยการเอาเป็นกล้วยตากนะกล้วยตาก ทุกวันนี้ก็พัฒนาเป็นกล้วยตากอบน้ำผึ้งน้ำผึ้งอะไรก็แล้วแต่เนาะ แหละเพราะอันนี้เขาเรียกว่าแปรรูปไม่ถือว่าโง่นะถือว่าเป็นความฉลาดนะ เป็นความฉลาดเพื่อแปรรูปเนื่องจากมันมากนะมันกินไม่หมดก็ต้องแปรรูป หรือไม่งั้นก็ทำปุ๋ยก็แล้วแต่จะพิจารณาทำปุ๋ยก็ได้แปรรูปก็ได้นี่เป็นความฉลาดเนาะ ส่วนพวกกินกล้วยดิบบดเพื่อรักษาโรคกระเพาะก็เป็นความฉลาดอย่างหนึ่งเหมือนกันเอายาสมุนไพรง่ายๆเนาะ นี่ที่สารคามมันก็มีคนทำนะ ตอนมาทัวร์ลูกพญาแร้งเนี่ยเขาถวายมาขวดหนึ่งดีเหมือนกันเนาะผงกล้วยดิบ หรือบางทีเขาที่ปฐมโศกเขาทำกล้วยดิบกิน ซึ่งมีรสกลมกล่อมเขาปรุงแต่งขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นความฉลาดเรียนรู้ ส่วนที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ก็ให้เรารู้ว่าคนเราถ้าชอบให้ยุ่งยากมันก็ยุ่งยาก ชอบง่ายๆมันก็ง่ายๆนะ ก็อยู่ที่วิธีที่เราจะเลือกวิธีที่ยุ่งยากทำให้เราเหนื่อยมากขึ้น เอ๊ะทำไมเค้กกล้วยมันถือว่าโง่กว่ากล้วยบวชชีล่ะ มันยากกว่ากันตรงไหนอ่ะมาก็ไม่เคยทำ <laughs> เคยแต่กิน
ยากตรงอุปกรณ์เวลาทุนรอนแรงงานค่ะท่าน
อ๋อ
ใส่ลงไปเยอะกว่าค่ะ
นั่นแหละทุกอย่างนั่นแหละเรื่องกินเนี่ยถ้ากินอย่างฉลาดก็จะง่ายง่ายเบาๆอาตมานึกถึงอะไรพ่อครูท่านพูดตอนที่ท่านปฏิบัติธรรมวัดอโศการามอะนะ เออ ตอนแรกก็แม่บ้านก็ต้มแกงมาใช่ไหมทีหลังท่านบอกไม่ต้องเลย เอาผักสดๆมากินเลยประมาณนี้นะง่ายๆเนาะอะไรคือง่ายที่สุดนะ แต่ว่ากิเลสคนเรามันก็ไม่ยอม มันติดมันยึด เรื่องรสชาติสีสันรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นแหละมันก็เลยต้องหาทางปรุงแต่งให้ได้ตามกิเลสที่มันตอบสนองที่มันต้องการตอบสนองไงทีนี้คนเราก็ฉลาดคิดไงทีเนี้ยนะเพราะมันไม่มีปัญญามันฉลาดคิดก็คิดกันสารพัดทุกวันนี้โอ้โหอาหารเนี่ยเมนูล้นเต็มโลกเนาะ แข่งขันกันโปรปากันด้ากันมีการลดแหลกแจกแถมนี่ได้ข่าวว่าเศรษฐกิจไม่ดีไอ้พวกบุฟเฟ่ต์ทั้งหลายก็ลดราคาลงตอนนี้เพื่อดึงดูดลูกค้า เขาบอกว่ามันไม่ใช่จิตเมตตาหรอกเสียสละหรอกเอาตัวรอด เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องลดราคาล่อลูกค้าถ้าเป็นเมื่อก่อนไม่ง้อลูกค้าหรอกประมาณนี้นะ โอ้โหกุ๊กก็ราคาแพงทุกวันนี้เพราะอะไรตอบสนองความโง่ของคนที่ต้องการกินปรุงแต่งสังขารรสชาติสีสันมากมายหลายอย่าง อย่างพวกเรานี่ถือว่าง่ายที่สุดแล้วล่ะกินแบบพวกเรานี่เนาะ กินอย่างฉลาดก็แค่เอาธาตุอาหารไปเลี้ยงกาย ไม่ได้ศีรษะเนี่ยมาพูดหลายครั้งแล้วโอ้ยทำไมมันทำอะไรบานเบอร์ขนาดนี้ มันลองกินง่ายๆกับข้าวอย่างสองอย่างไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ยอมหรอกเพราะฐานจิตเขาได้ขนาดนั้นไม่งั้นก็จะเหลืออาตมาอยู่วัดองค์เดียว <laughs> เอาตามว่าเลยเนาะสรุปแล้วปฏิบัติธรรมเราก็ต้องรอบรู้เราก็ต้องรู้สังคมต้องใจกว้าง นะยิ่งเราอยู่ฐานะนี้ก็ต้องใจกว้างจะเอาแต่ใจเราก็ไม่ได้ต้องเอื้อฐานที่เขาได้ขนาดนี้ อย่างมีวันสำคัญเนี่ยโอ้โหไอตรงไอติมขนมนมเนยนี่เต็มไปหมดอาหารทำลายสุขภาพทั้งนั้นเลย เราก็ยังห้ามเขาไม่ได้ก็ต้องอนุโลมไปก่อนยอมไปก่อน ไม่งั้นก็จะไม่มีคนอยู่กับเราเลยถ้าเราจะเข้มเปี้ยมันที่เราต้องการนะเนาะ สรุปแล้วเรื่องนี้ก็คืออยู่ที่พิจารณาเด้อจะประมาณขนาดไหนก่อนกินก็พิจารณาเอาเราติดเราหลงตรงไหนเรากินเพื่อ ปฏิบัติธรรมแท้ๆก็อยู่ที่แต่ละคนจะพิจารณาเอาเรื่องกิน นี่แหละจะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ในที่สุด สาธุ
ค่ะน้อมกลับขอบพระคุณท่านค่ะ